ลองตัวนี้กัน บวก สายนะฮะ ใช้บวกสีดำ สีแดง
ดำบวก
ดำนี้
แดงแดงจะมีตัวหนังสือ
ที่พันอันไหน ตัวไหนแดง อ๋อนี่แดงมีตัวหนังสือ นี่เนาะ ดำไม่มีแดงนี้นะฮะแดง พอถูกแล้ว โอ้โห ไอ้หยอ นี่ใส่ซับยามาฮ่าด้วย โอ้ นี่คือซับ โอ้โหเสียง โอ้เฉพาะตัวมันก็เสียงดีนะ โอ้ใส่ซับไปนี่ก็หึม โอ้พ่วงซับนะฮะ ลำโพงลำพัง Bose อย่างเดียวก็เสียงดีแล้วนะ โอ้โห โอ้เสียงดีมาก ซับนี้เท่าไหร่อะครับซับเท่าไหร่นะ 6,500 6,500 ซับ 6,500 นะฮะซับยามาฮ่านะ 6,500 อันนี้ 5,000 เนาะโอ้โห ได้เลยนะ แต่ชุดถ้าเอาทั้งชุดนี่ลดได้
ลดได้
ถ้าเอาซับเอา Bose ไปลดได้นะฮะเดี๋ยวมาคุยกับเฮียเลย นี่เฮียนั่งดูอยู่นี่ฮะเนี่ย เฮีย ลองเสียงอยู่นี้เลย นี่ฮะสดๆ โอ้โหเสียงข้างบนนะฮะ ตัวข้างบน บวกกับซับตัวนี้ซับยามาฮ่า ตัวนี้นะซับยามาฮ่าตัวนี้ อย่างนี้ก็เอา JBL ลูกเล็กมาลองได้
ใช่ JBL ก็ลองได้ครับ
กับซับด้วยนะโอ้โห เยี่ยม นี่คือซับนะ นี่คือซับ เอาอย่างนี้เพียวๆเลย มีหลายตัวอยู่นะฮะ ไม่ต้องกลัวหมด นี่นะฮะ เนี่ยมีหลายตัวอยู่นะ เนี่ยที่ตั้งอยู่นี่ หลายคู่นะฮะนี่ก็มี เอ๊ะนี่ไม่ใช่เคนวูดนะ โอ้เดี๋ยวลองให้ดูเลย เดี๋ยวใส่ซับให้ โอ้